I wonder if God got a plan for everyone.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เรามาดูในส่วนของการเพาะ ในส่วนของต้นยางอินเดียกันนะครับนะเพื่อนๆก็น่าจะ พอทราบกันมาแล้วแหละนะครับเนาะมันมีวิธีการหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ตอนกิ่งปักชำนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของตัวการ ปักชำให้ดูกันนะครับ ซึ่งปักชำของผมเองที่ทำอยู่นะครับ ก็เป็นการ ปักชำใบนะครับนะ คราวนี้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ใบของตัวเจ้ายางอินเดีย นะครับเนาะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหลายท่านเนาะก็จะมีเทคนิคหรือวิธีการปักชำที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดตรงข้อบริเวณ ลำต้นหรือกิ่งก็ดีนะครับเนาะแต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะมานำเสนอในส่วนของตัวการ ปักชำแบบ เฉพาะเจ้าใบตรงนี้เลยนะครับเนาะซึ่งผมเอง ได้มีการปักชำ เจ้ายางอินเดีย นะครับในส่วนของใบเนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นยังไง นะครับ นี่ครับ นี่คือตัวอย่างของการปักชำน้ำ นะครับเนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า เดี๋ยวให้ดูรากก่อนนะครับ นะ เยอะๆเลยนะครับเนาะแบบนี้ พลึบนะครับเยอะมากๆนะครับนะเดี๋ยวผมหยิบให้ดู ปึ๊บนะครับ สุดยอด นะครับโอ้โห อันนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 6 สัปดาห์แล้วนะครับเนาะจริงๆต้องบอกว่ารากมันเริ่มออกเนี่ยก็ ในช่วงระยะประมาณ 3 สัปดาห์แรกผ่านไป3 สัปดาห์เนี่ยรากจะเริ่มออกมาละ นะครับนะแต่พอหลังจากรากเริ่มออกปุ๊บมันก็จะออกแบบแตกกิ่งก้านสาขารวดเร็วมากๆนะครับนะ คราวนี้ในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า น้ำที่ผมใช้ในการปักชำตัวเจ้าใบยางอินเดียเนี่ยผมไม่ได้ผสมในส่วนของตัว น้ำยาเร่งรากอะไรเลยนะครับนะเนื่องจากว่าหน้านี้เองผมก็เคยใช้ตัวน้ำยาเร่งรากผสมแล้วปรากฏว่าตัวใบเองเนี่ยมันก็ เน่านะครับเอาไม่อยู่นะครับเนาะผมก็เลยลองมาหลายวิธีนะจนวิธีนี้ผมลองอยู่แล้วปรากฏว่ามัน work นะครับก็คือว่าใช้น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละ นะครับ คราวนี้ ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยที่ผม ปักชำนะผมก็ต้องบอกว่าตัดตรงบริเวณ ข้อของใบเนี่ยค่อนข้างจะใกล้ใบมากๆนะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะ ขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงแต่ปรากฏว่ามันก็รอดนะครับเนาะ โอเค คราวนี้ในส่วนของตัวเจ้าใบยางอินเดียที่ผมเตรียมไว้เนี่ย ผมก็จะตัดแบบ ให้เหลือกิ่งออกมานะครับคือพูดง่ายๆมันเด็ดออกมาจากข้อ ของตัวเจ้าต้นยางอินเดียตรงนี้พอเด็ดออกมาปุ๊บผมก็ไม่ได้มีการตัดอะไรแต่ว่าผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆจะมาฝากนะครับก็คือว่า คือผมลองมาหลากหลายวิธีแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพอเด็ดกิ่งหรือตัดกิ่งมาปุ๊บปักน้ำเลยใส่น้ำยาเลยสุดท้ายแล้วนะผมมองว่า วิธีที่ work ที่สุดนะครับไม่ใช่วิธีที่ หลังจากที่ตัดใบออกมาแล้วเนี่ยแล้วมาปักชำน้ำเลยเนาะจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการพักใบนะครับนะพักใบยังไงพักให้ เจ้าตัว ปกติยางอินเดียเนี่ยเวลาเด็ดใบออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำยางออกมาเนาะสีขาวๆนะครับนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าผมเองก็จะ พักใบนะครับจนให้น้ำยาง เนี่ยมันแห้งนะครับหรือตัวก้านของมันเนี่ยแห้งเนาะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยค่อยเอาไปชำน้ำนะครับซึ่งผมมองว่า ทำให้ตัวใบเนี่ยมันไม่เน่านะครับซึ่งไอ้เจ้าตัว ใบนี้นะครับที่ปักชำแล้วลากออกมาพรึบตรงนี้เนี่ย มันก็ ผมก็ปล่อยให้แห้งไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปปักชำปรากฏว่ามันติดนะครับนะ คราวนี้ผมก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับคราวนี้ เดี๋ยวให้ดูเจ้าต้นที่ผมมา เอาใบออกมานะครับเพื่อที่มาปักชำนะครับนะว่าทำไมผมถึงปักชำนะต้องบอกงี้ว่า ค่อนข้างจะน่าสงสารนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าต้นนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า สภาพมันเขาเรียกว่าค่อนข้างจะชื้นนะครับในช่วงนี้หน้าฝนนะครับผมก็ไม่ค่อยได้นำมันออกไปโดนแดดนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็อาการเขาไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับนะ ใบก็ร่วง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 ขึ้นมานะครับเนาะ ตอนนี้เหลือใบสุดท้ายใบนี้แล้วนะครับเนาะส่วนยอดใบเนี่ย อาการก็ ล่อแร่อยู่นะครับเนาะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อย่างดีที่ในส่วนของตัวกิ่งด้านล่างเนาะมันก็มีการ แตกยอดออกมาได้นะครับนะคือปกติเนี่ยตัวยางอินเดียต้องบอกว่า พอเวลา ใบเขาหลุดร่วงออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการแตกยอดใหม่ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะ โอเคคราวนี้ก่อนที่ต้นนี้จะลาจากโลกไปเนาะผมก็นำใบเนี้ยมานะครับนะเพื่อใช้ในการปักชำก่อนนะเพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยก็จะ รักษาหรือว่ามีการขยายพันธุ์ให้มันต่อเนื่องไปจากนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะนำในส่วนของตัว ใบนะครับที่มีการปักชำแล้วรากงอกแล้วเนี่ยมาปลูกกันนะครับเนาะ เราก็จะ เริ่มทำการปลูกนะครับในส่วนของตัว ใบที่เรามีการชำมานะครับนะโดยการที่ ค่อยๆใส่ลงไปเบื้องต้นเองเนี่ยต้องบอกว่า เรา ก่อนจะใส่ดินนะครับนะเราพยายามหยอด ในส่วนของตัว ใบนี้ลงไปนะครับแล้วก็ไม่ให้ตัวรากฝอยเองเนี่ยมันชน นะครับในส่วนของตัวบริเวณ ก้นของกระถางก้นของแก้วนะครับ ถือไว้นะครับนะแล้วเราก็ค่อยๆทำการตักดินนะครับไปเรื่อยๆอันนี้ต้องระวังนะครับไม่ให้รากฝอยเนี่ยมันเสียหายหรือว่ามันขาดนะครับเพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ขาดนะครับเนาะก็ เกมจบครับนะก็ต้องมานั่งนับกันใหม่ น่าจะเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ นะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ให้ดู เหตุผลนะครับที่เราใช้แก้วเนาะก็คือตัวแก้วเองเนี่ยมันมีปากที่ค่อนข้างจะแคบนะครับเนาะมันก็ช่วย สามารถในการ ประคองนะครับเจ้าตัว ใบของยางอินเดียนี้นะครับ ทำให้ตัวรากแก้วมันไม่ขาดนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ รดน้ำนิดนึงนะครับนะเพื่อ ให้ดินทุกอย่างเนี่ยมันเซ็ตตัวนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ แน่นอนนะครับในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราก็ มาทำการปักชำน้ำกันต่อนะเราก็ทำการแช่ นะครับไว้ใน แตนมาแล้วนะครับนะ สูตรเดิมนะครับเนาะ เราก็ทำการแช่เจ้าตัวใบยางอินเดียนี้ลงไป นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับเนาะ พยายามเลือกแก้วน้ำที่มีปาก ที่มันไม่กว้างมากนะครับเนาะเพื่อใช้ ในการประคองนะครับเจ้าตัว ใบยางอินเดียนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างทำได้ดี นะครับ แบบนี้นะครับ ตัว ปลายยอดของตัวกิ่งเองเนี่ยจะต้องไม่ให้ จมหรือว่าตกไปบริเวณที่ก้นของแก้วนะครับเพื่อให้รากเนี่ยมันสามารถเดินได้ดีแล้วก็ ไม่มีการ หักง่ายนะครับ โอเค ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบในส่วนของคลิปนี้นะครับก็ยังไงกดฝาก ติดตามนะครับกดถูกใจแล้วก็แชร์ออกไปนะครับสั่นกระดิ่งด้วยติ๊งติ๊ง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ